ฟิลเลอร์แต่ละจุดฉีดชั้นไหนบ้างนะคะทำไมต้องรู้ด้วย เป็นคนไข้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่หมอทำไมต้องรู้ด้วย เพราะว่า อาจจะใช้ในการตรวจสอบความรู้ของแพทย์นะคะว่า ฉีดถูกชั้นหรือเปล่านะคะ อาจจะแกล้งๆถามดูก็ได้นะคะ มาที่หน้าผากก่อนเลยนะคะ หน้าผากนะ หน้าผากการฉีดหน้าผากที่ถูกต้องนะคะ ต้องฉีดลึกชิดกระดูกเลยนะคะ ฉีดลึกชิดกระดูก ในทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าฉีดบนชั้นนะคะ periosteum นะคะเอ่อจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าจำได้ก็จะเลิศนะคะ ต่อไปขมับนะคะ ขมับมีการฉีดสองแบบ แบบแรกคือปักเข็มแหลมนะคะ ชิดกระดูกนะคะ แบบที่สองคือฉีดชั้น interfascia หรือชั้น loose areolar tissue นะคะจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศหมอเลิกใช้เข็มแหลมปักชั้นชิดกระดูกแล้วนะคะ แต่ว่าหมอจะใช้ เข็มทู่นะคะ ฉีดชั้น interfascia นะคะ หรือชั้น loose areolar tissue นะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยมากกว่านะคะนะ ต่อมา เป็นตรงนี้นะคะ เป็นเป็นบริเวณหน้าแก้มนะคะ ตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ บริเวณหน้าแก้มอ่า หลายๆคนนะคะ เข้าใจผิดนะคะว่าฉีดลึกชิดกระดูกนะคะ แต่ความจริงไม่ใช่ ฉีดลึกจริงค่ะ แต่ว่าฉีดในชั้นไขมันชั้นลึกนะคะนะฉีดในชั้นไขมันชั้นลึกใต้ตาหน้าแก้มนะคะ หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่าฉีดในชั้น SOOF นะคะ S O O F นะคะอู้จะเธอบอกว่าหมอขาหมอฉีดใต้ตาหน้าแก้มชั้น SOOF หรือเปล่าคะเธอก็จะดูเหมือนจะฉลาดนะคะ เหมือนจะมีความรู้นะคะ แพทย์เขาก็จะเกรงใจเธอนะคะเขาก็จะระวังมากขึ้น อันนี้พูดเล่นๆนะครับนะต่อมาเป็นร่องแก้มนะคะ ร่องแก้มมีการฉีดสองแบบนะคะอ่ะหมอบอกว่าตรงนี้นะคะเขาจะไม่ฉีดไถกระดูกนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้มีรูนะคะ มีรูเขาเรียกว่า intra อ่า infraorbital foramen มีเส้นเลือดเส้นประสาทนะคะ ออกมาจากตรงนี้นะคะ การฉีดครูด bone ครูดกระดูกนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายต่อเส้นเลือดเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงการเข้าเส้นเลือดได้นะคะ ต่อมาร่องแก้มนะคะ ร่องแก้มเขาจะมีฉีดสองแบบหนึ่งหนึ่งฉีดลึกฉีดลึกชิดกระดูกนะคะ ฉีดลึกชิดกระดูก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฉีดที่ชั้นไขมันนะคะนะแต่ว่าตอนนี้หมอเลิกฉีดชิดเลิกเลิกเลิกใช้เข็มแหลมปักตรงนี้แล้วเพราะโอกาสเข้าเส้นเลือดสูงมากนะคะ มันมีบางคนที่เส้นเลือดมาตรงนี้แล้วก็วางบนกระดูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงร่องแก้มหมอใช้เข็มทู่เท่านั้นนะคะ ฉีดในชั้นไขมันชั้นลึกนะคะ แล้วก็ ฉีดอีกชั้นหนึ่งก็เป็นฉีดในชั้นไขมันชั้นบนนะคะ ฉีดเป็น double layer เป็นสองชั้นนะคะ ต่อมาใต้โหนกแก้มนะคะ ตรงใต้โหนกแก้มตรงนี้นะคะ ฉีดในชั้นไขมันชั้นบนนะคะ หรือชั้นอ่าอ่า superficial fat นะคะจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศนะคะ ต่อมาอันนี้ใต้โหนกแก้มใช่ไหมอันนี้เป็น แก้มตอบนะคะ แก้มตอบหมอฉีดในชั้นอ่า superficial fat เหมือนกันนะคะอ่าต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นคางนะคะ คางมีการฉีดสองแบบ แบบแรกคือฉีดชิดกระดูกอย่างเดียวนะคะ ฉีดชิดกระดูกอย่างเดียวนะจ๊ะ ใช้เข็มแหลมปักชิดกระดูก แบบแล้วแบบที่สองคือใช้เข็มแหลมปักชิดกระดูกแล้วก็ค่อยเลื่อนมาเรื่อยๆเขาเรียกว่าฉีดเป็นเทคนิคอ่า condo technique นะคะนะเป็นเป็น condo technique คือฉีดเป็นหลายๆชั้นเพื่อยืดเพื่อยืดยาวใช้ในกรณีที่ว่ายาน้อยแต่ว่าต้องการฉีดได้ความยาวมากขึ้น และแบบที่สองก็คือฉีดใช้เข็มทู่นะคะ ฉีดในชั้นไขมันนะคะ ใช้เข็มทู่เนี่ยฉีดในชั้นไขมันส่วนบนหรือว่า superficial fat นะคะนะ ต่อมากรอบหน้านะคะ กรอบหน้า กรอบหน้าหลายๆคนเข้าใจผิดว่าฉีดในชั้นกระดูกเพราะว่าคิดว่ากรอบหน้าต้องฉีดให้เป็นกระดูกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะฉีดในชั้น superficial fat นะคะ ใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งฉีดในชั้น superficial fat หรือว่าชั้นไขมันส่วนบนนะคะ ต่อมาร่องน้ำหมากร่องน้ำหมากทำสองแบบแบบแรกฉีดชิดกระดูกเข็มแหลมปักชิดกระดูกนะแบบแรกใช้เข็มแหลมปักชิดกระดูกนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยใช้เข็มทู่นะคะ ฉีดในชั้นไขมันส่วนบนนะคะ บริเวณตั้งแต่ใต้มุมปากลงมาจนถึงด้านล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีหลักเกณฑ์ทฤษฎีมากมายที่เหลืออันหนึ่งคืออะไร ปากค่ะ ปากฉีดในชั้นไขมันส่วนบนนะคะ ไม่ฉีดลึก ถ้าฉีดลึกมีโอกาสเข้าเส้นเลือดได้ ปากไม่ฉีดลึก ปากฉีดปากฉีดตื้นนะจ๊ะนะ น่าจะพอรู้พอสมควรแล้วค่ะนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเอาความรู้ไปลองภูมิหมออะไรมากมายนะคะ แอบแอบถามแต่เป็นไม่รู้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ บ๊ายบาย